เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งจะมีเมียไปมีชู้มันจะเกิดเหตุการณ์อยู่นี้อยู่ตลอดเวลากรรมมันเกิดจากการกระทำจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวเราทำจะสูงจะต่ำมันก็อยู่ที่เราทำตัว
5หนักประมาณ 72 73 ค่ะ เป็นคนท้วมใช่ไหม ใช่ค่ะ หนูมีรูปรอยสัก เนี่ยเท่าผมใช่ไหม
คือถ้าเป็นอักขระเลขยันต์ต่างๆนะเขาให้เกี่ยวกับด้านพุทธคุณทางด้านเมตตาทั้งนั้นนะครับแต่ว่าจะวิชาครูบาอาจารย์ไหนก็แล้วที่เป็นวิชาเกี่ยวกับทางด้านพุทธคุณน่ะเขาไม่มีหรอกครับที่จะไปทำในสิ่งที่ไม่ดีและโดยการประพฤติปฏิบัติเฉพาะศีลห้านะครับครูบาอาจารย์ไม่ได้คุ้มครองมันเกี่ยวกับตัวของบุคคลแล้วครับไม่ใช่เกี่ยวจากวิชาที่เราไปสักยันต์อะไรต่างๆนานาอย่างนั้นเองครับเรื่องเกี่ยวอย่างว่านี้ไม่มีทางแน่นอนมันอยู่ที่ตัวเราเองความต้องการสูงมากเกินไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักความพอดีแล้วก็อยู่ในประมาณของตัวเราเองมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้หรอกครับโดยเฉพาะศีลห้าศีลห้านะครับเขาบอกให้ชัดเจนอยู่แล้วห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตห้ามลักขโมยห้ามประพฤติผิดในกามห้ามพูดปดมดเท็จแล้วก็ห้ามเสพสิ่งเสพติดทั้งปวงมันก็คือหลักของศีลห้าแล้วก็เกี่ยวกับวิชาการสักอะไรต่างๆนานาครูบาอาจารย์ที่สักเขาต้องอยู่ในกรอบของศีลห้าเช่นกันไม่นั้นไม่มีหรอกครับของเขิงต่างๆไม่มีทางที่จะขึ้นมาได้แน่นอนถ้าเราไปทำความชั่ววิชาอาคมต่างๆอย่างไรก็ช่วยไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับมันอยู่ที่เราปฏิบัติตัวยังไงถ้าเราปฏิบัติตัวอยู่ในกรอบของศีลธรรมมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรทั้งสิ้นมันเกี่ยวกับการที่ตัวเองเกิดกำหนัดของตัวเองในความที่มีกิเลสก็คือความโลภความโกรธแล้วก็ความหลงของตัวบุคคลก็ทำไปสู่ความหายนะนั่นเองมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของส่วนบุคคลไปห้ามในความเชื่อของเขาไม่ได้เช่นกันแต่ถ้าตามหลักทางสายพระแล้วกันพูดง่ายจะไม่มีการทำวิชาแบบนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยู่ในหลักของศีลธรรมและโดยเฉพาะการไปสักของลับเนี่ยมันไม่มีในตำราครับมันก็จะมีแต่ฆราวาสพวกอาจารย์ฆราวาสเขาไปทำกันอย่างน้อยๆเขาก็มีความเชื่อว่าสักไปเนี่ยมันก็ทำให้คนเขาเมตตาเราสุดท้ายมันก็ลงไปสู่ความเมตตาเท่านั้นเองจะวิชาอาจารย์ฆราวาสสักหรือพระสักส่วนใหญ่แล้วมันก็ลงไปสู่จุดเดียวกันก็คือให้คนเขาเมตตาในตัวของเรานั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไปทำชั่วทำไม่ดีวิชาอาคมต่างๆนาไม่มีครับกระโดดหนีไปนานแล้วแล้วก็ไปไกลแล้วนั่นเองครับเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งจะมีครับมันมีมาตั้งแต่ สมัยก่อนมา5ปี10ปี20ปี30ปี40ปีหรือ100ปีมันก็จะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปัญหาครอบครัวเพราะฉะนั้นปัญหาครอบครัวเนี่ยมันเกิดกับทุกยุคทุกสมัยกันมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าคนใดไม่มีหลักธรรมรับรองได้มันก็ลงไปสู่ความหายนะอย่างที่เห็นนั่นเองเพราะนั้นอาตมาภาพไม่มีอะไรจะเตือนจะดีจะชั่วเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเราทำครับถ้าท่านประกอบอยู่ในหลักของศีลธรรมโดยอยู่ในหลักของศีล5ข้อเนี่ยรับรองได้ครับโยมจะไม่มีไปทำเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอย่างได้อย่างแน่นอนถ้าโยมอยู่ในหลักของศีล5แต่ถ้าโยมไม่มีหลักศีล5นั่นนะครับมันก็ตรงกันข้ามก็คืออย่างที่โยมเห็นอย่างที่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะผัวไปมีเมียน้อยเมียไปมีชู้มันจะเกิดเหตุการณ์อยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาทั้งชีวิตครับในการดำเนินชีวิตอาตมาภาพก็เจอมาตลอดโดยความเป็นพระสงฆ์ที่ญาติโยมก็มาขอคำปรึกษาไม่ว่าผู้ชายมาปรึกษาภรรยาไปมีชู้ผู้หญิงมาปรึกษาสามีไปมีเมียคนใหม่แอบไปมีกิ๊กมาปรึกษาอาตมาภาพอาตมาภาพถึงได้รู้ได้เห็นแล้วก็จะรู้จากวิธีแก้อย่างไรนั่นเองคนเรานะครับถ้าตัวเองเนี่ยรู้ว่าคนนี้ไม่ดียอมครับยอมแพ้แล้วก็ถอยกลับมารับรองได้โยมก็จะมีแต่ความสุขแต่ความเป็นจริงแล้วไม่มีทางของข้าของของข้าใครอย่าแตะพอของของข้าใครอย่าแตะสิ่งที่เกิดก็คือปัญหาก็จะตามมาในการดำเนินชีวิตเหตุการณ์นี้อาตมาเจอภาพแบบนี้มาเยอะเป็นเรื่องจริงทุกสิ่งทุกอย่างวิธีแก้บอกไปหมดแล้วถ้าโยมทำตามอาตมาภาพได้รับรองได้ว่าโยมจะมีความสุขและก็จะชื่นใจมีความสุขใจและก็ดีใจอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองปัญหาครอบครัวมันก็จะหมดสิ้นไปนั่นเองเพราะนั้นฝากเป็นเครื่องเตือนสติกับญาติโยมทั้งหลายในการดำเนินชีวิตนะครับกรรมมันเกิดจากการกระทำจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวเราทำจะสูงจะต่ำมันก็อยู่ที่เราทำตัวเพราะนั้นโยมรู้ดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างอาตมาภาพไม่สามารถที่จะไปชี้แนะและไปอบรมสั่งสอนได้โยมรู้ตัวเองดีที่สุดกัมมุนาวัตตีโรโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอยู่แล้วโยมทำกรรมดีสิ่งที่ดีๆมันก็จะได้รับไม่ว่าช้าเร็วก็ได้รับโยมทำกรรมชั่วผลของกรรมที่โยมทำไว้มันก็ต้องได้รับไม่ช้าก็เร็วอีกเช่นกันเพราะนั้นตัวเราเองรู้ดีที่สุดนะครับเพราะนั้นอาตมาภาพก็ขอเตือนให้แก่ญาติโยมทั้งหลายในการดำเนินชีวิตทุกท่านนะครับไม่ใช่เฉพาะโยมที่ว่านี้คนเดียวทุกท่านถ้าท่านดำเนินชีวิตประกอบสัมมาชีพด้วยความขยันซื่อสัตย์อดทนและก็รู้บุญคุณคนครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างแน่นอนจงยินดีต่อสิ่งที่ตนได้จงพอใจต่อสิ่งที่ตนมีนั่นน่ะคือคนที่มีความโชคดีที่สุดแห่งการดำเนินชีวิตอย่างแน่นอนครับ